모든 게 넌 궁금해.
ขอเสียงให้กับYUGYEOMด้วยครับผม ขอเสียงให้กับBamBamด้วยครับ ขอเสียงให้กับพี่มาร์คด้วยครับ GOT7 สวัสดีครับ พวกเราคือ
GOT7
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็เพลงแรกของปี 2024 สำหรับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็คือเพลงนานานานะครับผม เป็นเกียรติที่ปีนี้ได้ร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างนะครับผม마크 형 기분 어때요?
진짜 너무 어려. Oh, why am I speaking Korean?
<laughs> You can speak English, right?
Yeah, I'm very excited that we're able to come back together and perform. We're sad that it's only the three of us. Wish it could have been seven. Maybe next year.
<laughs> เขาบอกว่ารู้สึกดีนะครับที่ได้กลับมาอยู่กัน ตอนนี้ถึงจะยังจะ3คนแต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้เจอ member ในวันนี้นะครับผมทุกคนคิดถึงพวกผมเหมือนกันใช่ไหมครับ
Nice.
Anything else?
Yeah, I hope
Okay.
the seven of us can come back soon and see you guys.
Okay.
너무 신기하고 좋았어요.
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นพลุใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ 좋았어, 좋 았 어.
아, 감사 합니다.
오케이, 오케이.
네, 이렇게 태국에서 뱀뱀이랑 마크 형이랑 같이 보낼 수 있어서 진짜 뜻깊고 진짜 아까 이렇게 랩하는데 doubling 칠 때 너무 재밌었거든요. 뭔지 알죠?
เขาบอกว่ารู้สึกดีนะครับที่ปีใหม่เนี่ยได้มาเจอกับพี่มาร์คกับผมนะครับผมแล้วก็ตอนที่ร้องเพลงนานาด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ได้รู้สึกมานานนะครับผมเขาบอกขอบคุณทุกคนด้วยนะครับโอเคถ้างั้นยังไงก็วันนี้เดี๋ยวเรายังมีโชว์ของYUGYEOMต่อด้วยนะครับผมก็สนุกกันจนถึงโชว์ของYUGYEOMได้เลยนะครับยังไงGOT7เรามีอีกเพลงหนึ่งมาฝากทุกคนนะครับผมเขาบอกว่าYUGYEOMขอคุยไหมครับแต่ว่ายืนเถอะครับไม่เป็นไรครับผม <laughs> โอเคทุกคนพร้อมต่อไหมครับเดี๋ยวนะครับขอเสียงคนรักGOT7หน่อยครับผม Let's go.
Okay, let's go, let's go! Are you ready?
Come on, everybody say one, three.
Hard carry, hey. Hard carry, hey. 분위기 패스워드 아이디는 저지 오늘도 날 불러. Hard carry, hey.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
YUGYEOM 화이팅
화이팅 화이팅
ขอเสียงให้กับ YUGYEOM ด้วยครับ
บ๊ายบาย.